ครับ ผมช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทุกอย่างตามช่างหนูถนัดนะครับผม วันนี้ช่างหนูจะพาตรวจเช็คตู้เย็น2ยี่ห้อนะครับโตชิบ้ากับยี่ห้อชาร์ปนะครับผมเจ้าของเขาบอกว่าคอมทำงานไม่เย็นมันมีสาเหตุของปัจจัยหลายๆอย่างคือคอมทำงานไม่เย็นก็ดูก่อนเบื้องต้นน้ำยามีหรือเปล่าและอย่างเบื้องต้นน้ำยาไม่มีมันก็ทำให้ไม่เย็นได้นะครับผมเดี๋ยวช่างหนูจะพาตรวจเช็คทีละยี่ห้อนะครับผมมาดูด้านหลังเลยนะครับผมนี่นะครับด้านหลังนี่ครับของยี่ห้อชาร์ปนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าเขาจะปิดระบบไว้อันนี้เป็นใส่สอนอยู่เขาเรียกว่าระบบเปิดนะครับผมถ้าไม่ใส่สอนเขาเรียกระบบปิดนะครับคือตู้เย็นนั้นถ้าเกิดรั่วซึมแล้วเราไปเติมน้ำยาก็ไม่ได้นะครับซึมเหมือนเดิมนะครับต้องไล่ตรวจเช็คมันรั่วซึมตรงไหนนะครับผมต้องตรวจเช็คให้ละเอียดนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเสียบตู้คอมตู้นี้ก่อนนะครับว่าสาเหตุที่มันไม่เย็นเพราะอะไรทั้งสองตู้เจ้าของเขาบอกว่าคอมทำงานทำไมไม่เย็นนะครับเสียบปลั๊กก่อนนะครับผมหมับเข้าไปนะครับโอเคนะครับ นี่คอมทำงานนะครับสั่นมือ นะครับผมเสียงคอมเดินวงเลยนะครับ คือถ้าเป็นบ้านเราสังเกตดูก่อนเสียบสักครึ่งชั่วโมงหรือ10 นาที5 นาทีก็ได้ นะครับผมเรามาจับดูคอยร้อนถ้าคอยร้อนคือคอยอยู่ด้านใน นะครับถ้าบ้านไม่รู้เลยจับทั้งสองท่อก็ได้มันจะมีท่อใดท่อหนึ่งครับต้องร้อนอยู่นะครับนี่ครับ ก็สักพักหนึ่ง นะครับอันนี้มันนิ่งเฉย นะครับไม่ร้อนไม่อะไรทั้งนั้นคอมทำงานแล้วทำไมไม่เย็นมันก็มีสาเหตุของมันครับบางทีนั้นระบบน้ำยามันรั่วมันก็ทำให้คอยร้อนไม่ร้อนได้บางทีนั้นระบบน้ำยามันมีแล้วก็ไม่เย็นเขาเรียกว่าการเสียของคอมก็เป็นได้คือคอมไม่มีแรงดันก็เดี๋ยวหนูจะพาตรวจเช็คนะครับมันมีวิธีตรวจเช็คง่ายๆถ้าเป็นระบบเปิดแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวช่างหนูจะ นำเกจมาวัดตรงนี้ให้ดูเลยนะครับถอดปลั๊กนะครับ ปรับเข้าไปนะครับเมื่อกี้ถอดปลั๊กอยู่ได้ยินเสียงคอม ดังผิดปกตินะครับผม ดังแบบว่าหลวมๆนะเราไม่เข้าใจเราวัดดูน้ำยาก่อนมันมีหรือเปล่านะครับเปิดนี้ออกนะครับเราก็ใส่แกะเข้าไปแล้วสายนี้ครับสายที่เราเติมน้ำยาเข้าไป นะครับแต่ถ้าบ้านๆทางหนูให้วิเคราะห์คือการจับคอยร้อนดูนะครับถ้ามันไม่ร้อนก็ส่งช่างนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ โอเค อันนี้ก็มีน้ำยาอยู่เพราะเราเสียบปลั๊กไปแล้ว นะครับมันอาจจะค้างอยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวเราเสียบปลั๊กดูมันจะดูดลงไปหรือเปล่านะครับหมับเข้าไป ทำงานนะครับ เห็นนะครับ บางทีมันตันระบบอยู่มันอาจจะลงมาแค่นี้แต่ตอนนี้มันไม่ดูดต่อไป แต่สมมติหนูจะพาตรวจเช็คอีกอย่างหนึ่งครับผมว่าตู้เย็นตัวนี้ทั้งที่มีน้ำยาอยู่บ้างเนี่ยทำไมไม่ดูดน้ำยาลงไป นะครับเดี๋ยวหนูจะพาตรวจเช็คแบบตัดระบบออกให้ดูนะครับถอดปลั๊กก่อนนะครับผม หมับเข้าไปนะครับท่อดูดน้ำยานี้ออกนะครับไอ้ท่อดูดคอยร้อนที่ลมออกไม่ตัดนะครับ คือก็ข้อควรระวังครับสำหรับช่างใหม่อย่าไฟมาเป่าเลยเด็ดขาดนะครับคือมันถ้ามันมีน้ำยาอยู่ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ปล่อยตรงนี้ออกก็ได้แต่ถ้าผมจะตัดดูว่าน้ำยามันจะออกมาทางนี้นะครับก็บ้านๆก็ดูว่าถ้าเกิดคอยร้อนไม่ร้อนนี้ก็ส่งช่างนะครับมันอาจจะเป็นการรั่วซึมของน้ำยานะครับระวังนะครับมันจะมีน้ำยาออกมานะครับ ก็พอสมควร นะครับเห็นไหมครับเกจด้านนี้จะตกลงไป นะครับ แต่ทีนี้เรามาลองทดสอบ แรงดันของคอมนะครับ เอานี้ออกก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราเทสคอมนั้น เราต้องนำหูนี้ออกนำสอนตัวนี้ออกนะครับถ้าไม่ออกเราจะไม่รู้ว่า แรงดัน มันจะออกมาสมบูรณ์แบบมันจะไม่สมบูรณ์แบบหรอกครับถ้าไม่เอานี้ออก คือถ้าปิดฝั่งนี้แล้วมาเปิดทางนี้มันจะไม่ดูดมันจะไม่มีแรงดันนะครับ คือวิธีการอย่างนี้คือเรามาเทสคอมดูก่อนว่ามีแรงดันหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดมันมีแรงดัน นั่นหมายถึงระบบน้ำยารั่วซึมนะครับง่ายๆนะครับผมเสียบนะครับหมับเข้าไปนะครับแล้วเสียงคอมเดินนะครับผม แล้วทีนี้เรามาบีบนี่ดู นะครับผมจับนี่ดูนะครับบีบเท่านี้ นะครับผมบีบประมาณสัก 5-10 วิ นะครับและปล่อยมือดู นะครับและปล่อยมือดูนะครับ หมับ เห็นไหมครับอันนี้ มันเป็นท่อดูดนะครับไม่ใช่ท่อลมเป่าออก เนี่ยนะครับ แต่เราปิดครั้งนี้มันจะดูดไหมครับ เนี่ยนะครับไม่มีดูด นะครับผมและตรงนี้เป่างี้ลมแรงดันมานี่ขึ้นมาเข้าแคปทิวนี้มันต้องออกมาท่อโลท่อนี้ครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าอาการเสียของคอมนะครับผมเขาเรียกว่าคอมไม่มีแรงดูดแรงดันเดี๋ยวถ้าหนูจะปลดนี้ออกทีก็ได้ว่าจะมีลมออกมาหรือเปล่าน่าจะไม่มี นะครับถ้ามีออกมามันก็น่าจะออกมาถึงนี่ตัดออกหมดเลยนะครับก็นี่แหละครับที่เขาว่าอาการคอมเสียแต่ทำงานอยู่ทำไมมันถึงเสียได้นะครับมันก็มีหลากหลายนะครับหลากหลายอาการเสียของมันนะครับคอมทำงานอยู่นะครับทำไมไม่เย็นคอมไม่เสียนะครับก็ว่ากันไปนะครับบางท่านถ้าเกิดเขาไม่ช่างเขาจะไม่ทราบนะครับเขาคิดว่าคอมทำงานนั้น มันจะ คอมไม่เสียไม่ใช่ครับคือการเข้าใจที่ผิดก็คือความคนไม่รู้ก็เข้าใจแบบนั้นนะครับผมแต่ถ้าเป็นช่างแล้วเช็คดูจะรู้นะครับผม นี่ เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ที่จริงแล้วมันต้องมีลมปักปักมาตรงนี้บางท่านที่ว่านำไปทำที่สูบลมเติมลมครับทางวุฒิเขาทำคลิปอยู่เหมือนกันครับนำคอมเพรสเซอร์ไปทำที่เติมลมนะครับนี่ครับนี่อาการนี้เขาเรียกว่าอาจจะ two in one ก็ได้น้ำยารั่วซึมแล้วก็คอมเสียอันนี้ก็ต้องแจ้งลูกค้าก่อนว่าเขาจะเปลี่ยนคอมหรือเปล่าเปลี่ยนคอมแล้วยังไม่จบอาจต้องเช็ครั่วนะครับผมนี่คืออาการของชาร์ป อาการคอมเดินไม่เย็น นะครับคือคอมเสียมันเป็นอีกอาการหนึ่งของการเสียของ คอมเพรสเซอร์นะครับทำให้ไม่มีแรงดันลงมามันก็สร้างความเย็นไม่ได้นะครับผมโอเคนะครับตู้ของโตชิบ้า นะครับอันนี้เป็นระบบปิด นะครับนี่บางท่านก็ ถ้าปิดอย่างนี้แล้วช่างต่อไปจะเติมน้ำยายังไงครับผมถ้าเป็นช่างเขาจะรู้อยู่แล้วว่าจะทำยังไงนะครับแต่เสียบปลั๊กนะครับผมว่าคอมมันทำงานหรือเปล่านะครับ มับ อันนี้ไม่ทำงาน นะครับของไม่ทำงานนิ่งเดี๋ยวฟังจะรู้จะเด้งหรือเปล่า เขาบอกว่าตัดอยู่แต่เขาบอกว่าคอมทำงานเป็นบางครั้งน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมแต่เวลาทำงานแล้วก็ไม่เย็นเลยเหมือนกันจริงๆแล้วใครดูคลิปที่หนูจะรู้ครับลองเปลี่ยนเจ้านี่มาชักแล้วได้ไปได้นะครับโอเค นะครับนี่แสดงอาจจะเป็นอาการ ของคอมก็เป็นได้นะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นอาการนี้ถ้าเปลี่ยนรีเลย์ก็น่าจะไปทำงานไปยังไงนะครับเดี๋ยวช่างหนูจะพาตรวจเช็คว่ามันมีน้ำยาหรือเปล่า เพราะว่าเพื่อความ เขาเรียกว่าไม่แล้วใจนะครับผมมันเป็นได้ครับอาการนี้ผมว่าน่าจะเป็นด้วยคอมพังมากกว่านะครับเขาบอกบางครั้งมันก็เดินบางครั้งก็ไม่เดินนะครับจำไว้ครับหลายคลิปที่หนูทำนะครับหรือไม่ก็ถ่ายรูปไว้มันอยู่ขาไหนเป็นขาไหน เนี่ยนะครับเขย่าไม่ดัง นะครับ เดี๋ยวที่หนูจะนำตัวใหม่มาใส่เลยให้ดูก็ได้นะครับ ตอนนี้เป็นรีเลย์ test ของช่างหนูครับเอามาใส่ดูว่ามันจะเป็นยังไงครับ แต่ถ้ามันเดินได้ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความเย็นอีกทีนะครับแต่ถ้าเดินไม่ได้เดี๋ยวเราจะเปิดดูว่ามีน้ำยาหรือเปล่านะครับผมคือเราเปลี่ยนรีเลย์ไปแล้วคือไม่แล้วใจครับเนี่ยไหนทำแล้วก็ทำให้ดูกันนะครับผม หมับเข้าไปนะครับ ทำงานนะครับโอเคนะครับเผื่ออาจจะโชคดีเปลี่ยนรีเลย์แล้วคอมทำงานแล้วอาจจะเย็นก็ได้ นะครับรอสักพักหนึ่ง แล้วเรามาจับคอยร้อนดูนะครับ ทิ้งระยะเว้นไว้สักพักหนึ่งนะครับเราอย่าไปใจร้อนประมาณนาทีหนึ่งมันก็จะรู้เลยว่าถ้ามันไม่ร้อนแสดงว่าระบบน้ำยารั่วถ้าคอมทำงานแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาตรวจระบบดูได้ว่ามีน้ำยาหรือเปล่านะครับคือดูแล้วลักษณะนี้แล้ว น่าจะไม่เย็นแล้วครับ อาจจะเป็นการรั่วซึมก็ได้นะครับผมทีนี้เราจะรู้ไงว่า คอมตัวนี้ตู้นี้มีน้ำยาหรือเปล่าถ้าวันบ้านสักพักหนึ่งสักครึ่งชั่วโมง10 นาทีก็ลองจับดูข้างตู้ถ้ามันไม่ร้อนด้านกลางหลังก็ได้นะครับถ้ามันไม่ร้อนไม่อะไรมาก็ไม่ต้องไปเสียบปลั๊กให้มัน เสียค่าไฟเปล่านะครับผมโอเคนะครับก็ทิ้งระยะไปนานเป็นนาทีแล้วไม่มีวี่แววที่ว่าคอยร้อนจะร้อนถ้าคอยร้อนจับดูแล้วถ้ามันร้อน นั่นหมายถึงตู้เย็นของท่านเย็นแน่นอนนะครับผมแต่อันนี้มันไม่มีความร้อนเดี๋ยวเรามาเปิดระบบดูนะครับเดี๋ยวใช้ครีมหักดูก่อนก็ได้นี่เข้าไปเลยครับหักอย่างนี้ ไม่ต้องบีบแรงนะครับหักให้มันเปิดออกมา ดูมันจะมีน้ำยาไหมครับ มี นะครับ มีแต่ไม่เยอะ ก็อาจจะเป็นการรั่วซึมนะครับผมแล้วเราเช็คตรงนี้ครับแล้วปลดนี่ออก นะครับผมถ้ามีพอสมควรมันจะต้องพุ่งแรงกว่านี้มันจะพุ่งมาประมาณสักตก5 วินาทีคือตัวนี้ ถ้าเราเช็คแบบสอนช่างหนูลืมบอกไปนะครับถ้าน้ำยามันอยู่ในเกณฑ์นี้ครับก็เลขสูงพอสมควร มาประมาณนี้ นะครับผมก็อันนี้ไม่ค่อยจะชัดเจนมันฝ้ามัว นะครับมันจะอยู่ประมาณนี้อยู่ที่เลขถ้าดูรอบในครับอยู่เลข80อันนี้น้ำยาอยู่ประมาณ90 กรัมนะครับตู้ระดับ5-6 คิวประมาณนี้อยู่แล้วเข็มจะดันมาขนาดนี้ครับคือน้ำยาปกติ นะครับผมแต่ตู้นี้มันอยู่แค่ประมาณเลข20นั่นหมายถึงว่าวงในนะครับ นั่นหมายถึงว่าอาจจะทั้งรั่ว และก็ทั้งคอมพังนะครับ 2 in 1 นะครับผมนะครับปิดหน่อยครับเดี๋ยวมันจะเก่าเกินเหตุอย่างนี้ครับเดี๋ยวเปิดดูนี่ครับว่าคอมจะมีแรงดันไหมครับถ้าคอมมีแรงดันก็ถือว่าโชคดีไปนะครับคือเราตอนนี้มาไล่เช็ครั่วอันนี้ก็คล้ายๆกับตู้ชาร์ปนี่เหมือนกันนะครับแต่เราจะไม่สามารถระบบปิดเราไม่สามารถเช็คน้ำยาได้คือเราต้องเปิดดูแบบนั้นถ้าออกมาค่อยๆแบบเมื่อสักครู่นั้นที่ผมช่างหนูหักนั่นแหละคือน้ำยาน้อยนะครับผมเดี๋ยวดูสิครับว่าการเสีย มันจะเหมือนกันไหมครับ ว่าจะเสียทั้งคอม และจะเสียทั้งระบบรั่วก็เราต้องเช็ครั่วอีกทีถ้าเป็นช่างเขาก็จะเช็ครั่วได้อยู่แล้วนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเสียบกันใหม่ แต่ดูอาการแล้วเห็นไหมครับดำปีเลยครับน้ำมันคอมจะไม่ค่อยจะ สะอาดเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเสียบปลั๊กนะครับมา โอเค คอมทำงานมากระเทือนนี่ดังกักๆโอเคนะครับ ระบีบนี่ครับ โอ้ย อะไรมันจะโชคดีขนาดนั้นครับเป็นอาการที่ว่าเสียเหมือนกันนะครับผมนี่ครับอันนี้มันไม่มีลมลงมาตอนนี้เรามาตัดท่อนี้ครับท่อที่ลมออกเขาเรียกท่อโลไอ้ท่อไฮนะครับไฮคือ มันมีความร้อนมีแรงดันสูงนะครับ ตัดเลยครับไม่ถอดปลั๊กตัดลงเลยได้นะครับผม ก็ระวังนะครับฟืนไฟถ้าเป็นอย่างนี้มันไม่อันตรายอะไรนะครับแต่เฉพาะช่างนะครับก็จะทำแบบนี้ได้นะครับผมบ้านๆไม่แนะนำให้ทำคือจับดูให้รู้ว่าขอร้อนร้อนไม่ร้อนเท่านั้นเองถ้าไม่ร้อนก็ส่งช่างแบบช่างหนูว่านะครับโอเคนะครับนี่ ครับคอมทำงาน ถ้ามีมันจะดูดเข้าไป นะครับนี่คอมก็เดินนิ่งเดินอยู่ สรุปง่ายๆ ถอดปลั๊กครับ ทั้งสองยี่ห้อนี้อาการเสียไม่ใช่คล้ายกันครับเหมือนกันนะครับผมน้ำยาน้อยอาจจะทั้งรั่วและทั้งคอมพังนะครับใช้ทุนสองอย่างหมายถึงว่าเปลี่ยนคอมและต้องเช็ครั่วนะครับ คืออาการง่ายๆว่าทั้งสองตู้นี้แต่เข้ามาคนละเจ้ากันว่าอาการอย่างนี้จะซ่อมไหมเขาจะซ่อมไหมเราจะต้องแจ้งราคาเข้าไปนะครับว่าถ้าเขาไม่ซ่อมเราก็คืนเครื่องเข้าไปนะครับเราตอนนี้ถ้าหนูนำมาเก็บอย่างนี้มาเป็นความรู้นะครับว่าวิธีการตรวจเช็คว่าการเสียของคอมนั้นมันมีหลากหลายอย่างคอมเดินไม่เย็นก็คือรั่วคอมเดินไม่เย็นหมายถึงว่าคอมเสียไม่มีแรงดันแรงอัดแรงดูด ง่ายๆนั่นเองครับก็คลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับช่างใหม่และก็บ้านตรวจเช็คได้ถ้าเกิดเราคอมทำงานแล้วไม่มีความเย็นเลยก็ส่งช่างนะครับผมง่ายๆช่างหนูก็นำสาระอะไรดีๆมารับรู้กันพอไปปฏิบัติได้ก็ถือว่าเป็นแนวทางครับคือเรียกว่าบอกเป็นวิทยาทานนะครับผมว่าจะนำไปตรวจเช็คได้นะครับผมก็ไม่มากก็น้อยนะครับผมถ้าดูคลิปช่างหนูแล้วทำตามนี้แล้วจะรู้ว่าอาการตรวจเช็คเป็นยังไงทำไมสาเหตุที่ว่าคอมไม่มีแรงดันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามเป็นกำลังใจช่างหนูนะครับผมมีคลิปอะไรดีๆช่างหนูจะนำเสนอให้ดูนะครับก้าวบ้านบ้างก็ตรวจเช็คตามช่างหนูได้สำหรับช่างมือใหม่ก็นำไปปฏิบัติไปตรวจเช็คตามขั้นตอนนี้ก็จะรู้เลยว่า มันตรวจเช็คแบบไหนให้รู้ยังไงว่าคอมเสียนะครับให้รู้ยังไงว่ามันรั่วนะครับผมโอเคนะครับ เอาไว้แค่นี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหนูนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ ทั้งคอมพังและก็รั่ว มันก็เป็นไปได้อะไรก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันเป๊ะ